อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดี วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม นี่ ห้าต้นห้าร้อยแปดนิ้วยังไม่มีใครรับเลยนะ ก็คือตอนนี้ลูกค้าจะขอแถมเยอะ บางตัวแถมไม่ไหว มันต้นมันใหญ่ เนี่ย ห้าต้นห้าร้อย ค่าส่งแปดสิบอ่ะ สวยจะตาย นะครับ กิ่งก้าน อ้าว ดอกโรยไปซะแล้วนะครับเนี่ย กิ่งก้านใหญ่สวย ห้าต้นห้าร้อย ค่าส่งแปดสิบ สีสันสวย ลูกไม้ใหม่ นะครับ ไอ้ที่กิ่งสั้นอย่างนี้คือตัดทดมีดหนึ่งนะ เนี่ย กิ่งสั้นอย่างเงี้ย เนี่ยตัดทดมีดหนึ่ง ไอ้ที่กิ่งยาวคือยังไม่ได้ตัดทดต้นแม่งโคตรใหญ่อะ เนี่ย ห้าต้นห้าร้อย ค่าส่งแปดสิบ หรือใครจะซื้อเป็นไม้เหมานี่ นะครับ ขายสิบต้นแปดร้อย ขายสิบต้นนะ แปดร้อย ค่าส่งก็ เอามาร้อยหนึ่ง นะครับ ค่าส่งเอามาร้อยหนึ่ง แล้วก็มียักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงเสียบแดงอุดมทรัพย์ นะครับ ดอกเพิ่งจะเริ่มมาเนี่ย ตอนแรกบางตัวว่าจะยังไม่ขายก็ดอกเริ่มมาแล้วก็ขายเลยแล้วกัน ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงเสียบแดงอุดมทรัพย์ อุ้ยสูงเว้ย นะครับ ฟุตกว่า ยังไม่ได้ยกต้นเลย นะครับ นี่ นะครับ เสียบแดงอุดมทรัพย์ ดอกเพิ่งจะเริ่มมานะครับ ไม้บางตัวมันจะดอกมาช้าหน่อยเนาะ ขอเจ็ดร้อย ขอเจ็ดร้อยค่าส่งก็แปดสิบบาท แล้วก็ทรงสูงอีกต้นหนึ่ง อันนี้จะใหญ่หน่อย เสียบแดงพญาเพิ่มทรัพย์ นะครับ นี่ เสียบแดงพญาเพิ่มทรัพย์ ทรงสูงนะ แคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอเอา นะครับ นี่ ทรงสูงนะ เสียบแดงพญาเพิ่มทรัพย์ นะครับ นี่ นี่ก็ขอเจ็ดร้อยค่าส่งแปดสิบบาท นี่เสียบแดงอุดมทรัพย์นะครับ เจ็ดร้อยค่าส่งแปดสิบบาท แล้วก็มี นี่ ตอสวยๆนี่ อันเนี้ยมันจะมีใบด่างหินอ่อนติดมากิ่งหนึ่งนะ ตอนแรกบางโตว่าจะเสียบใบด่างหินอ่อนแล้วมันไม่ติด มันติดกิ่งเดียวก็เลยเอาแดงอุดมทรัพย์มาเสียบ นี่ก็ขอห้าร้อยแคปหน้าจอนะ ขอห้าร้อย ค่าส่งแปดสิบนะครับ แล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นะครับ นี่ นี่ก็เพิ่งมานะครับ นี่ก็ขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับ แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเอานะครับห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับ อันนี้ นะครับ โอ้ดูแดงตัวนี้ ผ่านมากี่ครั้งก็ต้องแวะแดงไม้แดงนี่ไม่ ของบางโตยอต้องพูดเลยนะ ไม่เป็นรองใครจริงๆนะ ไม้แดงบางโตเนี่ย ดอกใหญ่กินขาดให้ดอกดีด้วย ดอกเยอะด้วย นะครับ เนี่ยไม้แดงบางโตบางโตบอกเลยไม่เป็นรองใครนะ เนี่ยห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนี่อีกตัวหนึ่ง สวยไหม ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนี่แดงสองชั้นห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับ ขาว สวยไหมนี่ดู นะครับ อันนี้ศิวานนท์ ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบตัวนี้ นะครับ อันนี้ขาวดอกใหญ่ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบเนี่ย ไอ้พวกต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนี่ สามต้น พันสองเนาะค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็นี่ นี่ ชมพูทรัพย์เจริญนี่ ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบเหมือนกัน นี่แดงกุหลาบดอกใหญ่แล้วก็มีสีขาว นี่นี่ก็ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับใครชอบทักมา ลูกไม้นี่ก็สวย นะครับนี่ ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ นี่ก็เหมือนกันนี่ลูกไม้ ใครเคยเห็นดอกต้นนี้แล้วแหละนะดอกมันร่วงไปเอ้ยมันโรยไปแล้วก็มาอีกโรยไปแล้วก็ให้ดอกแบบเนี้ย นี่แดงกุหลาบดอกใหญ่ใหญ่เกินอ่ะเด็ดดีกว่า ใบบางทีใบรองมันยังไม่พออ่ะมันก็มา บานเอาบานเอาเลยอันนี้รู้อยู่แล้วนะต้นนี้ นะครับดอกมันใหญ่เกินไง มันต้องพร้อมกว่านี้อ่ะกิ่งมันต้องพร้อมกว่านี้นะครับกิ่งมันยังไม่ค่อยพร้อมเลยเนี่ยพอมันหน้าดอกเนี่ยของบางโตนี่มันเอาไม่อยู่จริงๆนะดอกมาก็มาอย่างนี้เลย ไม่ได้มาด้วยปุ๋ยนะเนี่ยมาด้วยธรรมชาติเลยกินดีอยู่ดีสมบูรณ์แข็งแรงอ่ะ นี่แล้วก็แดงพาสเทลเนี่ย สวยไหม สวยเนาะแดงพาสเทล นะครับอันนี้ก็ลูกไม้อีกต้นนึง นี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง นี่ก็ลูกไม้อีกต้นนึง สวยไหม สีสวยจะอมม่วง เนี่ย สามต้นพันสองต้นเดียวห้าร้อย นะครับ แล้วก็ อันนี้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับ สามร้อยนะยังมีต้นที่สามสิบ มีต้นยี่สิบแปดโอ้ยสวย นะครับนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์อันนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย ต้นที่ยี่สิบเจ็ดสวยสวยแดงพญาเพิ่มทรัพย์สวยทรงดีหุ่นดี อันนี้ก็เป็นแดงสองชั้นลูกไม้เนี่ย สามสิบสี่มีอีกสี่ต้นนี้นะ อ่า ก็ต้นละสามร้อยเนาะ อ่าต้นละสามร้อยอ้าวใครจะเอาทั้งสี่ต้นนี้มา ใครจะเอาทั้งสี่ต้นนี้ใครจะเหมาทั้งสี่ต้นนี้มานะครับเอาค่าส่งให้บางโตร้อยเดียว เอาไหม นี่ใครจะเหมาทั้งสี่ต้นนี้เอาค่าส่งให้บางโตร้อยเดียวใครจะเอา เออสวยสวยใช้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูถอนไม้ให้มีมีเจ้าเดียวมีเจ้าเดียวของ หลวงพ่อสกลนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ที่อยู่หนองคายนะใช่ปะ หลวงพ่อให้ส่งวันที่ยี่สิบห้าแหละแต่ว่าวันนี้หลวงพ่อเขาทักมาบอกบางโตว่าส่งเลยก็ส่งเลยเพราะว่าหลวงพ่อไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้ นะครับนี่มีคนรอรับนะครับ นะครับนี่ เอ่อมี เอ่อ มีบ้านนาสองต้นนี้นะครับมีไม้ต้นละสามร้อยต้นนี้นะครับเนี่ยที่มีแดงอุดมทรัพย์แล้วก็มีลูกไม้ใหม่ตัวนี้ นะครับมีบ้านนาสองต้นนี้แล้วก็มีกิ่งตอนราชินีดูดิ นี่ดูกิ่งตอนราชินีของโตเหอะรากครบรากเต็ม นี่แผ่ที่อยู่ข้างล่างเลยรากใหญ่รากเยอะ ดูไม้เล็กของมังโตนี่ไม่เล็กนะครับไม่ธรรมดานะครับนะครับหมดละนะครับมีแต่ไม้ใหญ่ละ นะครับดูรากเต็ม นะครับนี่ มีแค่เจ้าเดียวแล้วก็มีของ มีของอะไรนะ อ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง มีมีของเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมีของมีเครื่องปลูกเอ้ยไม่ใช่มีเครื่อง มีปุ๋ยขี้ไก่ ชุดหนึ่งสองถุงนะครับของยายจำปีนะครับแต่ไม่ได้ส่งนะพรุ่งนี้ นี่เมกเพจเขาปิด แล้วก็มีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะทำเครื่องปลูกนะของ ของอะไรนะพ่อ จำชื่อไม่ได้แล้วบางโตเป็นนิสัยเงี้ยจำอะไรไม่ได้ บางทีก็เบื่อตัวเอง อะไรก็จำไม่ได้จำไม่ได้อยู่นั่นแหละ นะครับของพ่อสุยนะครับพ่อสุยรัตนะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ส่งวันจันทร์แหละนะครับเครื่องเอ่อปุ๋ยนี่ก็ชุดละสามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนี่เมกเพจนะครับ ก็จะหมดแล้วนะคือลูกค้าเจ้าใหญ่มารับไปสองเจ้าก็จะหมดละ สองถุงสามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนี่เมกเพจนะครับรับสิบถุงแถมให้ถุงหนึ่ง รับห้าชุดอะแถมให้ถุงหนึ่ง อ่ะไปดูไม้สิบเอ็ดนิ้ว บางโตมันยังไม่ค่อยติดดอกบางโตถึงยังไม่ค่อยได้ลงขาย แต่มันเริ่มบานแล้วนะใครจะเอาไปก่อนแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนี่ลูกไม้ใหม่ แคปหน้าจอนะนี่ใครจะเอาต้นนี้แคปหน้าจอนะ เออใครจะเอาต้นนี้แคปหน้าจอนะพอลูกค้าโอนตังเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกบางโตว่ารับโอนตังเรียบร้อยบางโตจะมาเขียนชื่อแล้วดึงออกไปเลยนะเนี่ยสวยมากนะครับสีเดียวมันมีไม้แฟนซีด้วยนะ มีไม้แฟนซีด้วยเดี๋ยวต้นไหนเป็นแฟนซีมีสองสีสามสีจะบอก ว่าตอนนี้ลูกค้ากำลังหาไม้แฟนซีกันเขาบอกว่าต้นเดียวมันคุ้มเขาบอกยุคนี้ยุคประหยัด ต้นเดียวมีสักสามสียิ่งดีสี่สียิ่งดีบางโตเดี๋ยวบางโตจัดให้บางโตบอกไว้แล้ว นะครับนี่ลูกไม้ต้นนี้ต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบ นี่ เดี๋ยวอันนี้อันเนี้ยเนี่ยอันนี้สีเดียวอันนี้เป็นสีของตออันนี้ไม่ถือว่าเป็นแฟนซี ขาวดอกใหญ่ใครจะเอาทักมา ใครจะเอาทักมานี่ลูกไม้ใหม่ตัวนี้ ดอก นี่นี่นี่ดอกตัวนี้ดอกตัวนี้ นี่นี่นะครับนี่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 ลูกไม้ใหม่ สวยมากที่แต่ก่อนบางโตมีต้นแม่ตอนนี้เหลือแต่กิ่งแล้วนะครับต้นแม่ขายไปแล้วนี่ ยังไม่บานหรอกแต่สวย อ่าอันนี้ก็มีมีสองสีนะ มีสามสีนะต้นนี้มีสามสี ต้นนี้มีสามสีนะบอกก่อนเลยต้นนี้มีสามสีนี่มีสีหนึ่งตรงนี้ อีกสีหนึ่งตรงนี้อีกสีหนึ่งตรงนี้นะครับดูใบมันดิใบมันคนละอย่างกันเห็นไหม ใบสามอย่างมีสามสี นี่ นะครับนี่ใครจะเอาต้นนี้ทักมาแคปหน้าจอนะแคปหน้าจอนะนี่ แคปหน้าจอมานะ นะครับนี่อีก อันนี้มีสีเดียวโอ้สวยมากเลย นี่ใครจะเอาต้นนี้สวย นะครับแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเอา นะครับนี่ใครจะเอานี่แคปหน้าจอมาเด้อนี่ นี่ แคปหน้าจอเอานะครับมีสีเดียวนะครับเอ่อ ตัวละสามร้อยนะค่าส่งตัวละแปดสิบนี่ นี่ แดง ตัวนี้สวยมากนะครับนี่ก็มีสีเดียว มันเพิ่งบานอ่ะมันจะลงขายมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่มีสีเดียวนะครับนี่ ใครจะเอาก็ต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับอันนี้แสงจันทร์ แสงจันทร์ก็ต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบนะใครจะเอาทักมา ต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบยังไม่บานมีแค่อย่างนี้แหละ นะครับแล้วก็นี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ นี่ต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบโอ้ต้นนี้รากสวยมากนะครับนี่ ลูกไม้ใหม่ ใหม่ล่าสุด มีสามชั้นนะเป็นแต้มๆนี่ สามร้อยค่าส่งแปดสิบนะใครจะเอาทักมานะครับนี่ก็ลูกไม้ใหม่ ที่มึงโตบอกนะนี่ นะครับสวยๆเลยนะครับแคปหน้าจอมานะแคปหน้าจอมานะครับนี่ สวยมากสวยมากนะครับนี่ลูกไม้ใหม่ใครจะเอาก็บอกมานะครับนี่ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่สวยไหม นี่ สามร้อยค่าส่งแปดสิบ นี่ นี่ก็ตัวใหม่ สีสวยไหม นะครับ ต้นนี้มีสีเดียวต้นใหญ่ น้องผักบุ้ง น้องผักบุ้งอ่ะแคปหน้าจอเด้อ เดี๋ยว นะครับ น้องผักบุ้งมีน้องผักบุ้งแล้วก็มีห่อซับแล้วก็มีแดงพญาเพิ่มซับนะครับต้นนี้มีสามสี มีน้องผักบุ้งมีห่อซับมีแดงพญาเพิ่มซับนะครับต้นนี้มีสามสีแคปหน้าจอเด้อ นะครับตอนนี้ไม้แฟนซีต้นไหนเป็นแฟนซีบางตัวก็จะบอกเนาะ นี่ อ่าเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง นะครับนี่ แคปหน้าจอเอานะครับจำจำช่วยบางโตจำหน่อยนะช่วยบางโตจำหน่อยอันนี้คือเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับนี่ นะครับแคปหน้าจอมาแล้วก็บอกแล้วกันบางโตจะบอกไว้ตรงนี้แหละมันมันหลายต้นจัดบางโตจำไม่ได้หรอกนี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองแล้วแคปหน้าจอต้นนี้นะครับ นี่ นี่ก็ลูกไม้ใหม่สวยไหม ลูกไม้ใหม่สีเนี่ยมันจะมีอยู่สองสามต้นสามสี่ต้นเนาะ นะครับอ้าวผ่าน ผ่านต้นนี้ได้ไงเนี่ยนี่นี่นี่ล่าสุดล่าสุด โอ้ยโอ้ยเลยอะสวยมากนะครับนี่ นี่เสียบเดียวนะนี่เสียบเดียว สามร้อยค่าส่งก็แปดสิบบาทนี่ขาวดอกใหญ่ สามร้อยค่าส่งแปดสิบบาท แดงลูกไม้ของบางโตเองสามร้อยนี่อีกต้นหนึ่งนะครับสามร้อยค่าส่งแปดสิบบาท นะครับนี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็เสียบเดียวสวยนะครับสามร้อยค่าส่งแปดสิบบาท นะครับนี่อันนี้มีสามสีมีหนึ่งสี นะครับมีสองสีนี่ มีอีกสีหนึ่งนี่สามสีนะครับนี่มีสามสีต้นนี้ ดอกมันเพิ่งจะเริ่มมานะครับบางโตก็บอกบอกถ้าลูกค้าอย่างนี้ก่อนใครจะรอไปซื้อลายต้นก็ได้ที่บางโตลงขายแล้วต้นหรือใครจะเอาตอนนี้ไปเลยก่อนก็ได้ราคาเดียวกันสามร้อยค่าส่งแปดสิบ สามต้นค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาเป็นไม้เหมาบางโตคัดให้นะ ใครจะเอาเป็นไม้เหมาบางโตคัดให้เนี่ย บางโตให้สิบต้นสามพัน แถมให้อีกสองต้น จัดเลยสิบต้นสามพันแถมให้อีกสองต้นเนี่ย นะครับใครจะเอาเป็นไม้เหมาได้เลยนะ สิบต้นสามพันแถมให้อีกสองต้นเนี่ยใครจะเอาเป็นไม้เหมา บางโตจัดให้สวยๆเลยสิบต้นสามพัน แถมให้อีกสองต้นด้วยนะครับสวยมาก นะครับนี่ เนี่ยตัวใหม่ๆสวย อันนี้มีสามสีหนึ่งสีสองสีสามสี นะครับ นี่ก็มีสามสีนี่มีขาวมีแดงมีชมพูอยู่ด้านนี้นะครับนี่มีสามสี นะครับนี่สีเดียวขาวดอกใหญ่ อ้าวใครจะเอาชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่ชมพูทรัพย์เจริญ ดอกกำลังแทงตูมปิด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 นี่สามร้อยค่าส่งแปดสิบ นี่ลูกไม้ใหม่ต้นบะเร่งเลยใหญ่มาก นี่สามร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับใครชอบทักมานะครับสวยๆใหญ่ๆอลังการนะครับใครชอบทักมา เนี่ยสวยเนาะสวยจริงลูกไม้ใหม่นี่สวยจริงมีสามสี นะครับแล้วก็ชมพูทรัพย์เจริญนี่ชมพูทรัพย์เจริญทั้งต้น โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มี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 ตัวใหม่อีก อีกสีหนึ่ง นะครับมีตัวใหม่สีหนึ่งมีชมพูทรัพย์เจริญแล้วก็มีตัวนี้มีสองสี โอ้ยใช้ได้เว้ยต้นบะเร่งเลยสวยนะครับนี่ดูดิ ต้นใหญ่ต้นใหญ่นะครับสามร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับใครสั่งสิบต้น ขอสามพัน บางโตแถมให้อีกสองต้นค่าส่งสามร้อย ใครสั่งเอ่อ <coughs> เอ่อห้าต้น ห้าต้นเดี๋ยวบางโต ยังไงดีวะ ใครสั่งห้าต้น มึงโตแถมไซส์กระถางแปดนิ้วดีกว่านะครับไม้ไม้ไซส์แปดนิ้ว หกนิ้วก็ได้ หกนิ้วมันจะเล็กไปมันดูกิ๊กก๊อกเนาะ เอาใครใครสั่งห้าต้นมึงโตแถมไม้ไซส์กระถางแปดนิ้วให้ต้นหนึ่ง ต้นละร้อยอ่ะแถมต้นละร้อยให้ต้นหนึ่ง เออแถมต้นละร้อยให้ต้นหนึ่งนะใครจะสั่งแปดนิ้วมึงโตแถมต้นละร้อยอยู่นั้นนะให้ต้นหนึ่ง นะครับใครสั่งห้าต้นนะนะใครสั่งห้าต้นมึงโตแถมไซส์แปดนิ้วต้นละร้อยให้ต้นหนึ่ง นะครับใครสั่งสิบต้นมึงโตแถมไซส์นี้เลยไซส์ด้วยกันนี่แหละจัดเลยให้สองต้นโอ้โหแม่งไม่ธรรมดาดอกมันเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มมึงโตไม่ได้อัดปุ๋ยเร่งดอกไงมันก็ประมาณนี้แหละ นะครับไม่ได้อัดปุ๋ยเร่งดอกใครจะเอาสั่งเป็นร้อยต้นมึงโตก็มีนะเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม้มันเพิ่งจะเริ่มนะครับบางโตก็ทยอยทยอยเอาของมาขายนะ นะครับเพราะหมดสัญญาที่นู่นแล้วบางโตอยู่ไม่ได้นะมันก็เอาของกองกองไว้เดี๋ยวมีไม้ใหญ่นะครับเดี๋ยวก็ทยอยทยอยเอาขึ้นมานะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตาม ใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น เนี่ย ชมพูทรัพย์เจริญอันนี้ก็มีสามสีนะเนี่ยเนี่ยนี่มีชมพูทรัพย์เจริญสีหนึ่ง ลูกไม้ใหม่สีหนึ่งนะครับนี่อันนี้อีกสีหนึ่งนะครับนี่มีสามสี ใครจะเอาก็แคปหน้าจอมานะครับ สีมันยังไม่ชัดเจนเพราะว่าดอกมันเพิ่งจะเริ่มมาไม้มันโตใหม่จริงๆนะครับใหม่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ใหม่ใหม่ใหม่แบบเก่าที่อื่นมาใหม่ที่นี่นะ ไม่ใช่นะกิ่งใหม่ต้นใหม่ต้นใหญ่ด้วยดูดิมีขาวดอกใหญ่ดูต้นดิอุ้ยนะครับใช้ได้เลยแหละเนี่ยขายสามร้อยค่าส่งแปดสิบบาทเออใครรับห้าต้นใครรับห้าต้นนะครับบางตัวก็จะแถมไม้ไซส์ต้นละร้อยให้ต้นหนึ่งใครรับสิบต้นบางตัวก็จะแถมไม้เนี่ยไซส์เดียวกันให้อีกสองต้นแถมนะครับห้าต้นก็ขอค่าส่งเอ่อเอ่อร้อยห้าสิบนะห้าต้นขอค่าส่งร้อยห้าสิบนะครับก็แถมไม้ไซส์ต้นละร้อยให้ต้นหนึ่งนะครับสิบต้นขอค่าสิบสิบต้นแถมสองต้นก็ขอค่าส่งสามร้อยอันนั้นไปสองกล่องแน่นอนนะครับสิบต้นแถมให้สองต้นก็ขอค่าส่งสามร้อยนะครับไปสองกล่องนะครับสิบต้นหกร้อยก็ยังมีนะสวยๆเลยใครจะรับเป็นชุดเล็กก็เจ็ดต้นห้าร้อยนะครับเจ็ดต้นห้าร้อยค่าส่งก็แปดสิบบาทมีอยู่สองชุดนะครับเจ็ดต้นห้าร้อยค่าส่งแปดสิบบาทนะครับมีอยู่สองชุดนะครับนี่ใครชอบก็ทักมานะครับไม้สองปีบก็ดูเมื่อเช้าได้เลยของดูเมื่อเช้าได้เลยอ้อเดี๋ยวพี่อะไรรับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเพิ่งเพิ่งตะกี้แหละเพิ่งตะกี้แหละตะกี้สดๆเลยนะครับพอดีบางโตลงคลิปนะครับครับเดี๋ยวนะครับพอดีบางโตลงคลิปคุณมังกรเจ้าพระยาเออนะครับเดี๋ยวนะครับคุณมังกรเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งบางโตบอกให้เขาก่อนว่าเออเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับพี่มังกรเจ้าพระยาชื่อชื่อลายเขานะลายเขาชื่อลายมังกรเจ้าพระยานะครับนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบางโตกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บอ่านี่ต้นนี้นะครับของพี่มังกรเจ้าพระยานะครับอ่าขอโทษทีครับตอบช้าพอดีกำลังลงคลิปอยู่นะครับเนี่ยก็ลงคลิปอยู่สดๆเลยครับนี่นะครับนี่นะครับดูในคลิปได้เลยนะครับดูในคลิปได้เลยบางตัวไม่มีไม่มี setting ไม่มีอะไรหรอกสดๆเนี่ยแหละนี่พี่มังกรเจ้าพระยารับต้นนี้ไปแล้วทรงมันจะโบราณโบราณเฉยๆหน่อยเนาะใช้ได้ครับไม่รากใหญ่รากใหญ่รากสวยครับใช้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวจะให้น้องเขาทำต้นนี้ขึ้นมาโชว์อีกนี่ต้นนี้ก็ใหญ่นี่ก็ขอสามพันเอง นะครับโอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ยได้โชว์ซะหน่อยเหอะนะครับบางคนแบบไม่มั่นใจไง นะครับเชื่อใจบางโตได้นะครับไม้บางโตบอกใหญ่รากใหญ่มันจริงๆเนี่ยบอกสวยนี่สวยจริงนะครับนี่ต้นที่สี่สิบสี่สวยจริง นี่ต้นที่สี่สิบสามสวยจริงนะครับสวยจริงสวยจริงๆนะครับเนี่ย ต้นละแปดร้อยค่าส่งอะต้นละร้อยเอง นะครับถูกๆนะครับ นะครับ ก็ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับของพี่มังกรเจ้าพระยารับไปแล้วนะเดี๋ยวเขาจะให้ส่งเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเขาก่อนนะครับว่าเขาจะโอนตังตัวไหนถ้าโอนตังคืนนี้ก็ น่าจะแพ็คพรุ่งนี้ได้น่าจะถอนคืนนี้เลยแหละง่ายๆนะครับ นะครับ จะส่งได้หรือเปล่าว่ากันอีกทีเพราะว่าเพิ่งลดตอนตอนเช้า เพิ่งลดน้ำเนาะแล้วดูตอนเดี๋ยวดูรากตอนเย็นว่ามันจะเป็นยังไง นะครับนี่ต้นนี้ต้นหนึ่งเนี่ย นะครับนี่นี่ก็สวยเนี่ย นี่ก็ขอสองพัน นี่ก็ขอสองพันนี่ก็ขอสองพันพวกนี้ใหญ่หมดแหละเดี๋ยวจะยกขึ้นโชว์ทีละต้นยกแบบเนี้ยทีละต้นทีละต้นให้เห็น ว่าแม่งจริงของจริงนะครับโตไม่ได้ของเล่นนะครับใหญ่ก็ใหญ่จริงเนี่ยดูลูกไม้ใหม่ สวยเนาะ เนี่ย ต้นที่สี่สิบห้าเนี่ยขอแปดร้อยค่าส่งก็ร้อยเดียว นะครับก็ตามนี้ครับใครจะเอาอะไรก็ทักทายมาแล้วกัน ใครชอบอะไรก็ทักทายมา จะทำอะไรก็ ชอบแบบไหนก็ทักทายมานะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ